นี่วันที่3แล้ว น้ำยังใสเห็นตากุ้งอยู่เลยคุณผู้ชม ปกติถ้าพี่จอนเปลี่ยนถ่ายน้ำได้3วันเนี่ย น้ำก็จะเริ่มขุ่นแล้วนะ แต่นี่ยังใสอยู่เลย มองเห็นกุ้งทุกตัวเลยคุณผู้ชม เห็นไหมเห็นตากุ้งเลย ถ้าน้ำใสก็จะทำให้กุ้งสุขภาพดีคุณผู้ชม สีกุ้งก็จะปรับสีตามน้ำนะคุณผู้ชม น้ำใสกุ้งก็จะตัวออกดำๆ ผู้ชมเห็นกุ้งไหม พื้นบ่อพี่จอนมีตะไคร่น้ำคุณผู้ชม ตะไคร่น้ำเกิดขึ้นเยอะเพราะว่าบ่อมีออกซิเจนเยอะแล้วก็ได้รับแสงแดดคุณผู้ชมทำให้ตะไคร่น้ำเกิดขึ้นมาเยอะ กุ้งก็จะปรับสีไปตามสีตะไคร่น้ำมันแหละ ที่พื้นบ่อที่คุณผู้ชมเห็นก็คือกุ้งทั้งนั้นนะคุณผู้ชม สีของกุ้งก็จะกลมกลืนกับตะไคร่น้ำเพราะว่ากุ้งก็ปรับสีไปตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ วันนี้พี่จอนมีทริคดีๆมานำเสนอคุณผู้ชม ที่จะทำให้บ่อกุ้งหรือบ่อปลาน้ำใส ยืดอายุการถ่ายน้ำได้อีกหลายวันคุณผู้ชม จอนเทสแล้ว เป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลย นี่เลยคุณผู้ชม ปูนขาวฆ่าเชื้อเกรด A อันนี้พี่จอนหว่านลงไปหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำคุณผู้ชม นี่คือคุณสมบัติของเขา ก็ถ้าใครอยากให้บ่อปลาบ่อกุ้งน้ำใสกิ๊ก เอาไปหว่านเลยคุณผู้ชม บ่อพี่จอนแค่กำมือเดียวเอง ยืดอายุการ ขุ่นของน้ำได้อีก 5 วันคุณผู้ชม คุณสมบัติของปูนขาวชนิดนี้ก็จะทำหน้าที่ฆ่าเชื้อในน้ำคุณผู้ชม ลดตะกอนในน้ำ ปรับสมดุลค่า pH ของน้ำให้คงที่ แล้วก็ ทำให้บ่อสะอาดคุณผู้ชม อีกทั้งยังทำให้เปลือกกุ้งแข็งแรงด้วยเนื่องจากมีแคลเซียมคาร์บอเนต ปูนขาวจะมี2ชนิดคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ จะมีปูนขาวสำหรับใช้ในการก่อสร้างด้วย ก็คือเป็นแคลเซียมยิปซัมคุณผู้ชม อันนั้นผิดใช้ไม่ได้นะฮะกับการเกษตร เพราะนั้นถ้าคุณไปซื้อ คุณจะต้องบอกให้ชัดเจน เน้นย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม ปูนขาวที่ใช้ในการเกษตรก็คือ ปูนขาวแคลเซียมคาร์บอเนตนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ปูนขาว แคลเซียมยิปซัมนะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ากุ้งของพี่จอนน่ะสดใสแข็งแรงตัวใส ก็มีผลจาก แคลเซียมคาร์บอเนตนี่แหละคุณผู้ชม ที่ทำให้กุ้งแข็งแรงสดใส วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากคุณผู้ชม หลังจากที่คุณผู้ชมล้างบ่อให้สะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็โรยปูนขาวแคลเซียมคาร์บอเนตลงไป บ่อของพี่จอนเนี่ยใช้แค่1กำมือคุณผู้ชม โรยให้ทั่วบ่อ หลังจากที่เราโรยลงไปแรกๆเนี่ย น้ำก็จะขุ่นๆขาวๆคุณผู้ชม แล้วก็จะค่อยๆปรับ เป็นน้ำใสกิ๊กเลยคุณผู้ชม ใสเห็นตากุ้งเลย ราคาถูกคุณผู้ชมถุงละ10 บาทใช้ได้นาน เพราะฉะนั้นใครอยากให้บ่อปลาบ่อกุ้ง น้ำใสกิ๊ก ซื้อมาใช้เลยคุณผู้ชม คุ้มค่าราคาถูกครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จอนนะคุณผู้ชม มีทริคดีๆเดี๋ยวพี่จอนจะมานำเสนอให้ท่านได้รับชมอีก